วันนี้มาพบกับรถเข้าใหม่ของเราอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ TOYOTA HARRIER สองจุดศูนย์ F Sport นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเป็น F Sport Edition เป็นรถปี สองพันสิบห้า มือเดียวออกห้างป้ายแดง TSL นั่นเอง บอกเลยว่าคันนี้เจ้าของดูแลมาถึงมาดีมากๆ รถประวัติสวยงามไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับโลโก้ที่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น ในส่วนไฟหน้าของเขานะคะ ก็เป็นโปรเจคเตอร์ bi-xenon แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ Daytime Running Light ที่แบบเป็นหลอดๆตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็น layer สวยงามมากๆค่ะ และด้านหน้าของเขายังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันให้ด้วยค่ะ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดด้วยกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นสเปคนอกเป็นหลังคาแก้ว แล้วก็มีเรดาร์การแจ้งเตือนชนด้านหน้าให้ด้วยค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยบอกเลยนะคะว่า สุดจริงๆสำหรับคันนี้ มาค่ะ มาต่อกันที่ body ด้านข้างเลยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น เอส ยู วี เขาจะมีความสูงความยาวแบบนี้เป็นรถยนต์ ห้า ที่นั่งที่นั่งได้สบายสุดๆ ช่วงล่างนั่งนิ่มบอกเลยว่าคนขับก็ฟินคนนั่งก็ฟินนั่นเองนะคะ และคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วหน้าเงาสีเทากระจกมองข้างของเขาเป็นแบบพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัวแบบนี้นะคะสวยงามมากๆ และคันนี้มาพร้อมกับสีพิเศษ เป็นสีขาวมุกนั่นเองนะคะ สวยเนียนกริบทั่วทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ มือจับของเขามาพร้อมกับระบบ keyless นะคะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถตรงมือจับตรงนี้ได้ อันนี้ปลดล็อกอยู่นะคะ ถ้าเราต้องการล็อกเราแค่สัมผัสเบาๆแบบนี้ค่ะ นี่ประตูก็จะล็อกอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วค่ะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะ นี่เลยใช้งานง่ายสุดๆ และ body ด้านข้างของเขาก็โดดเด่นด้วยสเกิร์ตที่อยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ ตัดด้วยโครเมียมสีเงิน เพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความหรูหราไปอีกคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆ สุดในรุ่นแน่นอนค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีความโค้งมนตอบรับกับตัวรถแบบนี้ด้านบนบอกเลยว่าเท่สุดๆ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มาตัดพร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยจอด เปิดการมองเห็นเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรา ในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะมีความลากยาวจาก body ด้านข้าง มาด้านหลังแบบนี้เลย สวยงามเด่นมากๆ มาพร้อมกับโลโก้ Harrier นั่นก็คือชื่อรุ่นของเขา เซ็นเซอร์อีกสี่จุดด้วยกันค่ะ ด้านล่างก็มาพร้อมกับสเกิร์ตที่สวยงามมากๆ แล้วก็ฝาท้ายของเขาเป็นระบบไฟฟ้า สามารถ control จากด้านหลังในตัวรถ หรือแม้กระทั่งในรีโมทแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรานะคะ แค่เราสัมผัสเบาๆแบบนี้ฝาท้ายก็จะทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ ด้านหลังบอกเลยนะคะว่าคือกว้างมากๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับโทนสีดำแบบสปอร์ตนั่นเองค่ะ วางกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายๆ ถุงก๊อฟก็ใส่ได้เหลือๆแน่นอนค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ภายในของ Toyota Harrier คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยหรูดูแพงมากๆ มาพร้อมกับชุดแต่ง F Sport นะคะ เป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันนั่งสบายสุดๆ มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆแบบนี้ค่ะ และตรงโลโก้โฮมอนของเขานะคะ เป็นโลโก้ F Sport แบบนี้ด้วยค่ะ สวยงามมากๆ เป็นตัวปั๊มนะคะ แล้วดูดีสุดๆค่ะ และบ้านบนสุดของเขาก็ยังมาพร้อมกับ panoramic sunroof ขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ สามารถเปิดรับลมแสงแดดได้สบายๆ แล้ววันไหนฝนตกนะคะ บอกเลยว่าฟินมากๆสำหรับการมี panoramic sunroof เนี่ยค่ะ ตำแหน่งของคนขับนะคะ ก็เป็นการปรับไฟฟ้านะคะ มามาพร้อมกับ memory ได้ สอง ระดับด้วยกันค่ะ เบาะคู่หน้าของเขายังสามารถปรับอุณหภูมิของเบาะร้อนเย็นก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเบาะของเขาไม่ได้มีแค่ความเป็นเบาะ แต่ยังมีความ วี ไอ พี ช่วยในเรื่องของอ่าทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ออกแบบมาให้เข้ากับสรีระมากๆเลยค่ะ และตำแหน่งของคนขับนะคะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติหุ้มหนังสลับลายไม้สีสวยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็การปรับพอพวงมาลัยเป็นการปรับไฟฟ้าค่ะ ไม่ว่าจะขึ้นลงนะคะ เดินหน้าถอยหลังนี่สำหรับคันนี้นะคะ มูลค่าป้ายแดง สามล้านกว่าค่ะ แต่ถ้าคนซื้อกับเราณตอนนี้บอกเลยว่า ราคาเร้าใจสุดๆสำหรับ Toyota Harrier คันนี้ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ สองพัน ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะคะ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ใช้งานยาวๆไปได้เลย เพราะเจ้าของเดิมนะคะ service ทุกอย่างมาให้หมดแล้วค่ะ ตำแหน่งของคนนั่งข้างคนขับก็สวยงามสวยหรูมากๆ คอนโซลของเขานะคะ มาพร้อมกับลายหนังสวยๆแบบนี้ การตัดเย็บได้เนียนสวยมากๆ คันนี้สวยหรูดูแพง ถ้าคนไหนต้องการใช้ต้องรีบมานะคะ เพราะว่าหาสภาพกิ๊บๆแบบนี้ยาก ถ้าน้องกิฟให้คะแนนบอกเลยนะคะว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยสำหรับคันนี้สวยมากๆค่ะ มาค่ะต่อกันที่แถวที่สองนะคะ การปรับองศาของเบาะก็คือจากนั่งสบายๆก็ปรับประมาณนี้ ถ้าเราต้องการนั่งตัวตรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็ปรับขึ้นมาค่ะ นี่ได้อีกหนึ่ง step แบบนี้เลยนะคะ และตรงกลางตรงนี้นะคะ สามารถดึงมาเท้าแขนได้เลยค่ะ เนียนนุ่มน่าสัมผัสมากๆค่ะสำหรับเบาะด้านหลังของเขา ทัศนวิสัยในการมองเห็นก็คือดีรอบด้าน แล้วก็ด้านหลังมีแอร์ตอนหลังให้กับท่านด้วยนะคะ สามารถปรับทิศทางของลมได้ค่ะแล้วเบาะยังไม่ได้ปรับได้เท่านี้นะคะ ยังสามารถพับราบลงไปได้อีกเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนั่นเองค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆค่ะ บอกเลยนะคะว่า เอส ยู วี Premium คันนี้สวยสุดจริงๆค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมและทดลองขับกับเราได้ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้กิฟกับ Toyota Harrier ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ